อยากได้กระบะ 4 ประตูรุ่นท็อป ออปชั่นล้น แต่ราคาหายไปเกือบครึ่ง ต้องคันนี้ครับ พบกับ Mitsubishi Triton 2.4 GT Plus Double Cab ปี 2019 สีเทา สวยดุดัน นี่คือตัวท็อปสุดที่ให้คุณครบทั้งความแรง ความหรู และความสะดวกสบาย สภาพรถบอกเลยว่านางฟ้า เจ้าของเดิมดูแลดีมาก เซอร์วิสศูนย์ตลอด เปลี่ยนถ่ายของเหลวตามระยะไม่เคยขาด ระบบทุกอย่างสมบูรณ์พร้อมใช้เหมือนตอนถอยป้ายแดง การันตีไม่เคยชนหนัก ไฮไลท์คือเกียร์ออโต้ขับสบาย พร้อมเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกจัดเต็ม ทั้งปุ่ม Push Start และกุญแจ Smart Keyless Entry ตอบโจทย์การใช้งานยุคใหม่ และนี่คือราคาที่ดีที่สุดสำหรับกระบะตัวท็อปปีใหม่ขนาดนี้ ขายเพียง 499,000 บาทเท่านั้น ย้ำนะครับ ไม่ถึง 500,000 บาทได้ขับไทรทันตัวท็อป ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 9,000 กว่าบาท จ่ายค่างวดหลักพัน แต่ได้สมรรถนะและออปชั่นหลักล้าน คุ้มค่าที่สุดครับ รีบติดต่อเราด่วนก่อนรถสวยสภาพศูนย์แบบนี้จะหลุดมือไปครับ